เปิดไพ่ทาโร่ ดูดวงรัก ดวงจะดีหรือไม่ แค่เช็คไป การงานการเงินไม่มีปัญหา Golden Angel ช่วยแก้ไข
Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีกันย์ประจำเดือนมิถุนายนในเรื่องของความรัก การงานการเงินของชาวราศีกันย์ด้วยนะคะไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใคร ไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเอง นี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะ ในส่วนแรกนี้อาจารย์ก็จะดูในอดีตไล่เรียงไปจนถึงปัจจุบันแล้วก็อนาคตนะมาดูในส่วนของไพ่ในอดีตใบแรกของชาวราศีกันย์ก่อนนะคะ ว่าที่ผ่านมาของคุณเป็นอย่างไรบ้าง เด็กถือถ้วย สี่ถ้วย เก้าเหรียญ King of Cup แล้วก็ต่อมาด้วย The Fool นั่นเองนะคะสำหรับไพ่เด็กถือถ้วยในอดีตที่ผ่านมาถ้าเกิดว่าชาวราศีกันย์คนใดที่คบหาดูใจกับคนที่อายุน้อยกว่าคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจารย์รู้สึกว่าเขามีความรักความหวังดีที่มอบให้กับชาวราศีกันย์นะแล้วเขาเป็นคนที่อยากเห็นคุณมีความสุขมีรอยยิ้มตลอดเวลาหรือเป็นนัก entertain ที่ดีนะคะเวลาที่เขาเห็นคุณเศร้าเวลาที่เขาเห็นคุณไม่มีความสุขอะไรเงี้ยเขาก็พยายามหาสิ่งดีๆหรือพยายามพูดนะคะให้กำลังใจหรือพยายามทำอะไรก็ได้นะคือเขามีความเป็นอารมณ์ศิลปินด้วยนะ นะคะแล้วก็ชอบในงานศิลปะนะเป็นคนที่สามารถ entertain ทำให้ชาวราศีกันย์นั้นกลับมามีรอยยิ้มอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันนะ ต่อมาเป็นไพ่สี่ถ้วยในอดีตที่ผ่านมาโดยเฉพาะคนโสดคุณค่อนข้างที่จะเลือกนะคะไม่ใช่แบบ คบกับใครเพื่อคั่นเวลาหรือคบกับใครเพื่อแก้เหงาอะไรเงี้ยไม่ใช่ส่วนใหญ่แล้วคุณจะคบหรือจะเลือกใครสักคนมาเป็นคนรักนั้นค่อนข้างที่จะ ตรงสเปคหรือค่อนข้างที่จะมีอะไรอ่ะค่อนข้างที่จะสเปคสูงอะว่าอย่างนั้นเหอะนะคะสำหรับชาวราศีกันย์เลือกเยอะว่าอย่างนั้นเหอะนะคะจริงๆแล้วคุณเป็นคนเลือกเยอะนะคะไม่ใช่เอะอะอะไรก็คบเลยอะไรเงี้ยไม่ใช่จึงทำให้ชาวราศีกันย์ยังคงโสดอยู่หลายคนเช่นเดียวกันในช่วงอดีตที่ผ่านมา คุณค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญนะคะกับความรู้สึกมากๆนะคะไพ่ถ้วยก็คือความรู้สึก นะคะถ้าเกิดว่าใครไม่สามารถทำให้คุณรู้สึกรักรู้สึก จริงๆอะไรเงี้ยคุณจะไม่ยอมเปิดใจให้คนคนนั้นเข้ามาในชีวิตได้ง่ายๆนะสำหรับคนที่มีคู่ในอดีตที่ผ่านมาถ้าเกิดว่าคบกันมานานแล้วอะไรเงี้ยมันก็ไม่ค่อยมีอะไรน่าตื่นเต้นใช่ไหมบางทีก็เกิดอาการเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งกันอะไรเงี้ยนะคะนะจะเกิดอาการแบบนี้เกิดขึ้นแต่มันก็เป็นไพ่ในอดีตไปแล้วแหละเนาะต่อมาสำหรับไพ่เก้าเหรียญใบนี้นะคะจริงๆแล้วคุณมีความสุขแฮปปี้ดีกับการที่คุณมีหน้าที่การงานดีมีในเรื่องของการเงินมั่นคงนะคะสำหรับคนโสดที่มีหน้าที่การงานดีมีความมั่นคงในเรื่องของการเงินบางทีคุณอาจจะ lucky in game แต่ไม่ได้ lucky in love นะคะมันไม่ค่อยที่จะไปด้วยกันนะบางราศีหรือคนอื่นๆเขาอาจจะ lucky in love lucky in game อะไรเงี้ยแต่ชาวราศีกันย์ช่วงไหนที่ lucky in love คุณจะไม่ค่อย lucky in game ในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการเงินสักเท่าใดนักคุณจะลองสังเกตดูก็ได้นะคะมันจะเป็นแบบนั้นมันไม่ค่อยที่จะไปด้วยกันแต่จริงๆบางคนนี่เลือกที่จะมีความสุขได้ด้วยตัวเองนะคะฉันไม่จำเป็นต้องมีแฟนหรอกฉันมีหน้าที่การงานดีมีในเรื่องความมั่นคงในเรื่องของการเงินอะไรก็ว่ากันไปนะหรือบางคนอาจจะมีทรัพย์สินหรือที่ดินเยอะก็ได้หรือเป็นนักลงทุนนะคะในเรื่องของที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์หรือคนที่ชอบซื้อหุ้นซื้อทองอะไรไว้เก็งกำไรอะไรเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันคุณมีความสุขนะคะที่ได้อยู่กับธรรมชาติอยู่กับสุนัขอยู่กับแมวอยู่กับดอกไม้ต้นไม้หรือทำอะไรเงี้ยแค่นี้คุณก็มีความสุขง่ายๆแล้วนะ ต่อมา King of Cup ในอดีตที่ผ่านมาผู้หญิงชาวราศีกันย์ส่วนใหญ่คุณจะคบหาดูใจหรือชอบพอกับผู้ชายที่มีบุคลิกที่มีความอบอุ่นมีความเป็นสุภาพบุรุษนะคะดูแลเอาใจใส่คุณเป็นอย่างดีนี่แหละ ลักษณะผู้ชายที่คุณชอบนะคะและอีกอย่างหนึ่งเขาอาจจะเป็นคนที่มีวุฒิภาวะมากกว่าคุณหรือเขาอาจจะอายุมากกว่าคุณก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแต่ผู้ชายคนนี้ดูอบอุ่นดูพึ่งพาได้อะนะคะ ต่อมาผู้ชายชาวราศีกันย์สำหรับไพ่ใบนี้ก็บอกให้รู้ว่า เวลาที่คุณมีความรักคุณจะให้ความสำคัญกับในเรื่องของความรู้สึกมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้รู้สึกรักหรือรู้สึกจริงจังกับใครสักคนหนึ่งอะไรเงี้ยคุณจะไม่ดูแลคุณจะไม่เอาใจใส่เขาเลยคุณจะแสดงออกแบบตรงๆไปเลยนะคะคุณจะให้ความสำคัญกับในเรื่องของความรู้สึกนั่นเองนี่ก็คือไพ่ในอดีตที่ผ่านมาแล้วคุณจะกลายเป็นผู้ชายที่อบอุ่นผู้ชายที่ดูแลเอาใจใส่คนรักเป็นอย่างดีถ้าคนนั้นทำให้คุณรู้สึกรักจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะมา เอ่อทำท่าแบบรักเขาหรือทำเป็นรักอะไรเงี้ยชาวราศีกันทำไม่เป็นอ่ะอืม ต่อมาใบสุดท้ายในอดีตของชาวราศีกันย์ก็คือไพ่ The Fool ใบนี้ อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วชาวราศีกันย์โดยคนที่แบบอายุน้อยๆอยู่ในอดีตที่ผ่านมาคุณค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับอิสระ นะคะการใช้ชีวิตแนว adventure การเดินทางท่องเที่ยวนะคะไม่ชอบการผูกมัดใดๆนะจะจะเป็นประมาณนี้ในในช่วงอดีตที่ผ่านมาโดยเฉพาะคนที่อายุยังน้อยๆอยู่และก็ไม่ชอบกฎเกณฑ์นะคะไม่ชอบอยู่ในกรอบนะหรือการคบหาดูใจกับใครก็ตามใครที่จะมา control ชีวิตคุณ นะคะใครที่จะมาตัดสินใจแทนคุณใครที่จะมาตีกรอบคุณหรือใครที่จะมา ขโมยความเป็นอิสระภาพหรือความแบบ เจ้าสำราญจากคุณไปนี่คุณค่อนข้างที่จะอึดอัดทันทีกับความสัมพันธ์จะเป็นลักษณะแบบนั้นนะคะ อ่าต่อมานะคะนี่ก็เป็นไพ่รวมๆในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีกันนั่นเองส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุน้ำราศีธาตุดินนะ ต่อมาเป็นไพ่ในปัจจุบันของชาวราศีกันนะ ว่า เป็นอย่างไรบ้างในช่วงปัจจุบันนั่นเองนะคะ ดูที่ไพ่ใบแรกเลย หกถ้วย Queen of Swords หกดาบ เก้าไม้แล้วก็ต่อมาด้วย Wheel of Fortune มาดูกันที่ไพ่หกถ้วยคือความรักต่างวัยของชาวราศีกันบางคนอาจจะคบกับคนที่อายุมากกว่าตัวเองหรืออายุน้อยกว่าตัวเองไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ค่อยที่จะคบหาดูใจกับเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกันสักเท่าใดนักนะคะถึงมีก็มีเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากๆนะคะ ถึงแม้ว่าจะอายุห่างกันนั่นนี่แต่ว่าความสัมพันธ์ความเข้าใจกันคือมันเข้าใจมันลงตัวกันมากๆด้วยนะคะจึงทำให้ชาวราศีกันส่วนใหญ่นั้นเลือกที่จะคบหาดูใจกับคนที่แบบอายุต่างกันนั่นเองนะคะบางคนพัฒนาความสัมพันธ์จากการรู้จักกันในฐานะรุ่นพี่รุ่นน้องมหาลัยรุ่นพี่รุ่นน้องเอ่อร่วมสถาบันเดียวกันหรือร่วมบริษัทเดียวกันจนวันหนึ่งสนิทสนมกันในที่สุดแล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์กลายไปเป็นคนรักก็ได้เช่นเดียวกันนะต่อมาเป็นไพ่ Queen of Swords ผู้หญิงชาวราศีกันในช่วงปัจจุบันคุณกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจมีจุดยืนในตัวเองค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยนะสิ่งไหนก็ตามที่ฉันตัดสินใจไปแล้วฉันคิดว่าสิ่งนั้นมันดีที่สุดแล้วนะคะไม่สามารถที่จะมีใครมาเปลี่ยนความคิดของคุณได้แม้จะแฟนหรือว่าคนรักหรือจะสามีหรืออะไรก็ตามแล้วคุณค่อนข้างที่จะเป็นผู้หญิงที่แข็งแข็งทื่อๆหรือเรียกได้ง่ายว่าขาดในเรื่องของความอ่อนโยนขาดในเรื่องของความเป็นผู้หญิงไปนิดนึงนะคะในช่วงนี้ขาดในเรื่องของความโรแมนติกนะความอ่อนโยนนะบางทีคุณอาจจะเป็นคนที่ ปากกับใจเนี่ยตรงกันมากๆคิดยังไงพูดออกมาอย่างนั้นเลยคำพูดของคุณค่อนข้างที่จะตรงๆเลยแหละนะคะในช่วงนี้แล้วอาจจะไปทิ่มแทงความรู้สึกของคนรอบข้างได้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับการที่ผู้หญิงชาวราศีกันมีความรักในช่วงนี้คนรักของคุณจะรู้สึกว่าคุณนั้นเป็นคนที่แบบ จริงจังนะคะจริงจังแล้วก็ทำอะไรแล้วก็จะลงมือทำสิ่งนั้นให้ประสบความสำเร็จนี่แหละคือจุดเด่นๆของคุณในช่วงนี้เลยนะ ต่อมาผู้ชายชาวราศีกันไพ่ใบนี้ก็บอกให้รู้ว่านะคะคุณมีโอกาสที่จะคบหาดูใจกับผู้หญิงที่มีบุคลิกดังต่อไปนี้หรือกำลังคบหาดูใจกับเธออยู่ก็ได้เช่นเดียวกัน คือเธอมีความมุ่งมั่นตั้งใจบางทีเธอมีหน้าที่การงานที่จะต้องการ การตัดสินใจค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันมันเป็นหน้าที่ของเธอนะและอีกอย่างหนึ่งเธออาจจะเป็นคนที่ขาดในเรื่องของความอ่อนโยนขาดในเรื่องของบางทีความเป็นผู้หญิงไปบ้างบางทีเธออาจจะพูดตรงๆบางทีอาจจะขวานผ่าซากไปบ้างของเธอบุคลิกของเธอจะเป็นประมาณนี้ในช่วงนี้ก็แล้วกันนะคะยังไงก็ เล่าให้ฟังนะคะว่าเธอจะเป็นแบบนี้เธออาจจะไม่ได้โรแมนติกไม่ได้อะไรมากมายนะแต่คำพูดของเธอล้วนแล้วแต่มาจากใจของเธอไม่ได้รับการปรุงแต่งไม่ได้มีความตอแหลไม่ได้มีความอะไรเลยพูดแบบตรงๆจริงใจกันเลยอะนะคะบางทีคำพูดของเธออาจจะทิ่มแทงความรู้สึกของคุณบ้างนะ ต่อมา เป็นไพ่หกดาบ ใบนี้สำหรับคู่รักคนใดในช่วงปัจจุบันที่คบหาดูใจกันมาสักระยะเวลาหนึ่งแล้วพยายามที่จะประคับประคองพยายามที่จะแก้ไขปัญหานะทุกๆคู่ล้วนแล้วแต่มีปัญหาเฉพาะตัวของแต่ละคู่ไปนะ แล้วมีปัญหาอยู่ในความสัมพันธ์นั่นหมายความว่าบางคนพยายามที่จะแก้พยายามที่จะปรับปรุงตัวพยายามที่จะทำยังไงก็ได้ให้ปัญหานี้มันแบบคลี่คลายหรือมันหมดไปอะไรเงี้ยแต่ยิ่งทำมันยิ่งเหนื่อยนะคะทางที่ดีอาจารย์บอกนะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาหมายความว่าปัญหาทุกอย่างล้วนแล้วแต่มีทางออกแต่ต้องใช้เวลานะคะคุณต้องใช้เวลาในการเยียวยาในการแม้แต่เยียวยาความรู้สึกแม้แต่จะ แก้ปัญหานั้นก็ต้องใช้เวลาเช่นเดียวกันนะคะอย่าใจร้อนโดยเด็ดขาดและชาวราศีกันมีโอกาสที่จะย้ายถิ่นฐานตามสามีหรือตามภรรยาไปตั้งถิ่นฐานลกลากที่อื่นก็มีเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้สูงเช่นเดียวกันนะต่อมาเป็นไพ่เก้าไม้ในช่วงปัจจุบันของชาวราศีกันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่บางทีบางคู่นะมันเหมือนย่ำอยู่กับที่ มันไม่ได้ไปหน้าแล้วก็มาหลังมันมันยังไงอะนะคะคุณก็ยังคบอยู่กับคนคนนี้ทั้งๆที่คุณอาจจะมองไม่เห็นอนาคตร่วมกันเลยด้วยซ้ำไปนะบางทีบางคนก็อาจจะลักๆเลิกๆคบๆกันอีกอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นโมเมนต์ประมาณนั้นก็ได้บางคนอาจจะเป็นโมเมนต์ประมาณว่าหวานอมขมกลืนนะคะก็ยังทนคบกันไปอยู่นะอาจจะมีเรื่องของการ ความผูกพันเข้ามาเกี่ยวข้องคบกันมานานแล้วจะเลิกแล้วก็ไปคบกับคนอื่นแล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่ค่อนข้างที่จะเสียเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ในเรื่องของการทำงานไม่อ่านไม่ได้เพราะมันเป็นไพ่ไม้นั่นหมายความว่าบางทีชาวราศีกันทำงานเหนื่อยทำงานหนักมากๆแต่เงินเดือนยังเท่าเดิมนะแต่งานเพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยค่อนข้างเยอะ บางทีคุณอาจจะเกิดอาการย้ำคิดย้ำทำได้นะในช่วงนี้ก็ต้องระวังด้วยก็แล้วกันนะคะต่อมาเป็น Wheel of Fortune ใบนี้เป็นกงล้อแห่งโชคชะตากงล้อแห่งความรัก ถ้าเกิดว่าชาวราศีกันคนใดคุณเชื่อในพรหมลิขิตคุณเชื่อในบุพเพสันนิวาสอาจารย์เชื่อว่านะถ้าคุณเป็นคนดีแล้วศีลเสมอกันนะ แรงดึงดูดมันจะดึงดูดคนที่ศีลเสมอกันแล้วก็คนที่เป็นคนที่แบบดีเหมือนกันกับคุณเข้าหานะคะเหมือนเป็นแม่เหล็กอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แล้วก็คุณจะเจอกับคนคนนั้นอย่างแน่นอนนะคะขอให้เชื่อแล้วก็ศรัทธาในบุพเพสันนิวาสหรือพรหมลิขิตนั่นเองนะคะและอีกในกรณีหนึ่งสำหรับชาวราศีกันคนใดคบหาดูใจกับใครก็ตามในช่วงนี้แล้วคุณรู้สึกว่าเอ๊ะความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเหมือนคู่เวรคู่กรรมกันยังไงก็ไม่รู้เหมือนมาเจอกันเพื่อที่จะอืมปะทะกันเพื่อที่จะมา ใช้เวรใช้กรรมร่วมกันยังไงก็ไม่รู้นั่นหมายความว่านะคะในช่วงนี้ถ้าคุณสองคนยังไม่หมดเวรหมดกรรมซึ่งกันและกันคุณสองคนก็ยังอยู่แบบนี้อยู่นะคะแต่ถ้าวันหนึ่งนะคะ หมดเวรหมดกรรมแล้วต่างคนต่างไปหรือเรียกง่ายๆว่าเป็นการเลิกลากันไปนั่นแหละคือเรียกว่าหมดกรรมนั่นเองนะคะ อ่ะเสริมอีกเรื่องหนึ่งนะคะในเรื่องของสุขภาพของชาวราศีกันคนใดที่เจ็บป่วยไม่สบายมาสักระยะเวลาหนึ่งในช่วงอดีตที่ผ่านมาในช่วงปัจจุบันคุณจะได้หมอดียาดีโรงพยาบาลดีนะคะแล้วทำให้อาการป่วยของคุณเจ็บไข้ได้ป่วยมีอาการดีวันดีคืนด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็ดีใจด้วยเนาะ โอเค นี่ก็เป็นไพ่ในปัจจุบันของชาวราศีกันส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุน้ำ ราศีธาตุลม ราศีธาตุไฟค่ะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ในอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้ก็คือในเดือนมิถุนายน นะของชาวราศีกันนั่นเองนะ มาดูที่ไพ่ใบแรกกันเลย หกดาบ The Star The Chariot King of Pentacles แล้วก็ต่อมาด้วยสองดาบนั่นเองนะคะสำหรับไพ่หกดาบนั่นหมายความว่าปัญหาในช่วงปัจจุบันที่ผ่านมาจนมาถึงอนาคตจนถึงเดือนมิถุนายนปัญหานี้มันยังคงค้างคาอยู่ยังไม่ได้รับการแก้ไข นั่นหมายความว่าคุณก็ต้องใจเย็น มากขึ้นกว่าเดิมนะคะคืออย่างที่อาจารย์แนะนำไปปัญหาทุกอย่างมีทางออกมีทางแก้บางทีมันจะต้องใช้เวลาบ้างนะคะยิ่งคุณไปเร่งรัดยิ่งคุณพยายามไปคะยั้นคะยอมันยิ่งสร้างความกดดันให้กับตัวคุณเองแล้วก็คนรักเองเช่นเดียวกันนะคะโดยเฉพาะคู่ที่มีปัญหากันมาเรื้อรังนี่ก็ต้องใช้เวลา เยอะพอสมควรควรที่ใจใจเย็นๆนะคะแล้วก็ควรที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะทำใจให้สบายๆนะอย่างที่อาจารย์แนะนำไปแล้วบางคนมีโอกาสที่จะเดินทางย้ายถิ่นฐานนะคะตามบ้านตาม สามีตามภรรยาไปนะสร้างรกรากที่อื่น ก็ได้เช่นเดียวกันบางคนจากบ้านเกิดเมืองนอนมาแบบจำใจจำยอมนะคะมันมีสิ่งจำเป็นบางคนอาจจะจากมาด้วยการที่จะต้องไปทำงานต่างถิ่นต่างที่ต่างแดนแล้วก็ค่อยส่งเงินกลับไปส่งเสียลูกเมียภรรยานะคะที่ ประเทศของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะในในช่วงสภาวะของไพ่ใบนี้ด้วยต่อมาเป็นไพ่เดอะสตาร์เป็นไพ่ประจำราศีกุมมีชาวราศีกันที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีกุมอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันคือจากตัวไพ่ใบนี้นะคะคุณเป็นผู้ให้โดยบริสุทธิ์ใจไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักคุณเป็นคนที่มีความเป็นน้ำใสใจจริงมากๆในช่วงนี้กับคนรักของคุณนะฉันทำให้ฉันทำด้วยความบริสุทธิ์ใจนะมันเป็นน้ำใจที่ชาวราศีกันทำให้กับคนรักได้ดีมากๆด้วยนะสิ่งไหนที่คุณทำพร่ำเพียรทำมาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาจนมาถึงเดือนมิถุนายนนี้คุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะ เพราะว่าไพ่เดอะสตาร์มันเป็นไพ่แห่งความหวังไพ่แห่งความประสบความสำเร็จคุณเริ่มที่จะมองเห็นความหวังและ มองเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์และยังไงคุณจะต้องแบบไปถึงจุดจุดนั้นอย่างแน่นอนยังไงอาจารย์ก็จะเป็นกำลังใจให้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคุณเป็นคนที่มีน้ำใจดีเลยกับคนรักนะแล้วก็บางทีคุณค่อนข้างที่จะใจเย็นกับความรักอยู่พอสมควรนะอาจจะเป็นตัวชาวราศีกันนี่แหละที่เป็นคนใจเย็นกับความรักเพราะว่าคุณค่อนข้างที่จะเป็นชาวธาตุดินด้วยนะคะธาตุดินค่อนข้างที่จะหนักแน่นแล้วก็มั่นคง นะ ต่อมาเป็นไพ่ The Chariot ใบนี้เป็นไพ่ประจำราศีกรกฎนะ มีชาวราศีกันที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีกรกฎอยู่ก็ได้เช่นเดียวกัน จากทัวร์ไพ่ใบนี้อาจารย์เห็นว่าบางทีอารมณ์ของคุณค่อนข้างขึ้นขึ้นลงลงนะคะ บางทีคุณจะเจ้าจี้เจ้าการ บางทีคุณจะอาจจะพูดนะคะ ด้วยความที่แบบ เอ่อเอาใจใส่คนรักแต่ในทางที่แบบคุณอาจจะพูดบ่อยเกินไป เขาอาจจะตีความหมายไปในทางที่แบบคุณเจ้ากี้เจ้าการเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาอาจจะเข้าใจผิดได้ และอีกอย่างหนึ่งอัศวินใบนี้หมายความว่ามีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้นะคะ การเดินทางชาวราศีกันคนใดที่มีการคบหาดูใจกับชาวต่างชาติ เพราะว่าเห็นไหมรูปร่างของเขาอ่ะเหมือนชาวต่างชาติเลยเขามีโอกาสหรือมีการวางแผนที่จะเดินทางมาเยี่ยมเยียนหรือมาหามาเจอตัวเป็นๆของชาวราศีกันก็ได้ในเร็วๆวันนี้นะคะ มาอย่างแน่นอนนะ หรือเขาอยากจะวางแผนทำวีซ่าให้คุณเดินทางไปเยี่ยมเยียนเขาที่ประเทศของเขาก็ได้ อันนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นไปได้นะ คือไปได้ทั่วโลกเลยนะสำหรับไพ่ใบนี้นะ แต่ว่าถ้าเกิดได้ไพ่ The World นะคือแบบสามารถไปเป็น citizen ไปเป็นพลเมืองที่ประเทศของเขาได้เลย อันนี้อาจจะไปมาหาสู่หรือมาเจอการเดินทางมาเจอกันก่อนก็ได้นะคะ ต่อมาเป็นไพ่ King of Pentacles ผู้หญิงชาวราศีกันในช่วงนี้ คุณจะมีผู้อุปการะนะคะ โดยเป็นเพศชาย เพศชายอาจจะมาในรูปแบบของแฟน อาจจะมาในรูปแบบของสามีนะหรือในมาในรูปแบบของพ่อหรือเพศชายที่คุณให้ความเคารพนับถือนะคะ ที่แบบสามารถ support อุปถัมภ์ผู้หญิงชาวราศีกันได้ ถ้าคุณเดือดร้อนต้องการความช่วยเหลือนะคะ ขอให้ไปปรึกษาเพศชายนะที่อย่างที่อาจารย์กล่าวมาแล้ว มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากกว่าเพศหญิงด้วยซ้ำไปนะ ดวงของคุณเป็นแบบนี้ในช่วงเดือนมิถุนายน และอีกอย่างหนึ่งในความรักผู้หญิงชาวราศีกันมีโอกาสที่จะได้คบหาดูใจกับผู้ชายที่มีความมั่นคงในเรื่องของการเงิน หรือเขามีหน้าที่การงานเกี่ยวกับในเรื่องการเงินการธนาคาร ทำงานธนาคารไหมสินเชื่อไหม หรือทำงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ หรือที่ดินอะไรประมาณนี้มีหุ้น หรืออะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ นะเขามีความมั่นคงในหน้าที่การงานของเขาระดับหนึ่งเลยนะสำหรับไพ่ใบนี้ เขาสามารถดูแล support คุณได้นะ ค่อนข้างที่จะเป็นคนสปอร์ตใจดีด้วยซ้ำไปนะ ต่อมาผู้ชายชาวราศีกันไพ่ใบนี้คุณมีความมั่นคงในหน้าที่การงานของคุณในระดับหนึ่งแล้วคุณรู้สึกว่าคุณมองหาความรักที่เป็นความรักจริงๆที่ไม่ได้แบบ มีเรื่องของการเงินหรือมีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องบางทีผู้ชายชาวราศีกันนะอาจจะ เอ่อเขาเรียกว่าลองใจคนรักหรือความรักอยู่บ่อยๆว่าตัวเองนะเป็นคนฐานะอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้นะคะเพื่อลองใจคนรักทั้งๆที่ตัวเองก็อาจจะมีความมั่นคงในเรื่องของการเงินหรือเอ่อเขาเรียกว่าอะไรมีฐานะดีมั่นคงในระดับหนึ่งก็ได้นะอยากพิสูจน์ความรักไงอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณสามารถที่จะให้ความสำคัญกับในเรื่องของการเงินมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะถึงแม้ว่าในช่วงนั้นคุณจะมีความรักอยู่ก็ตามคุณจะให้ความสำคัญกับในเรื่องของการเงินในเรื่องของการบริหารจัดการเงินเป็นอย่างดีถือว่าเป็นนักธุรกิจตัวยงนะคิดอะไรก็เป็นเรื่องเงินเงินทองทองทั้งนั้นน่ะ นะคะ ต่อมาเป็นไพ่สองดาบสำหรับชาวราศีกันคนใดที่มีการคบหาดูใจกับคนสองคนในเวลาเดียวกันอาจารย์บอกเลยว่าไพ่ใบนี้นะคะเป็นไพ่ที่แบบ คนจับปลาสองมือมีโลกสองใบคุณค่อนข้างที่จะเลือกยากมากๆกับความสัมพันธ์ครั้งนี้อีกคนนึงก็รักอีกคนนึงก็ใช่เอ๊ะยังไงดีกับความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยทำให้คุณค่อนข้างที่จะลำบากใจบางทีเลือกที่จะปิดหูปิดตาตัวเองนะคะเลือกที่จะคบกับคนสองคนไปพร้อมๆกันเลยก็ได้แต่คุณรู้ไหมการที่จับปลาสองมือมันมีโอกาสที่จะหลุดมือไปได้ทั้งสองทั้งสองตัว คุณจะเหลือแค่มือเปล่าเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้สูงเช่นเดียวกันอันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะคะ โอเคนี่ก็เป็นไพ่ของชาวราศีกันในช่วงเดือนมิถุนายนส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุลมนะราศีกุมราศีกรกฎราศีธาตุดินนะ ต่อมาเป็นไพ่สรุป ของชาวราศีกันใบแรก The Lover หนึ่งเหรียญแล้วก็ต่อมาด้วยสองเหรียญนั่นเองนะสำหรับไพ่ The Lover เป็นไพ่ประจำราศีเมถุนมีชาวราศีกันที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีเมถุนอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับไพ่ใบนี้ค่อนข้างที่จะเป็นความรักสามเศร้าก็ว่าได้นะแต่ว่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์อาจจะเป็นชาวราศีกันหรือคู่รักของชาวราศีกันก็ได้ที่มีการรักหรือคบกับอีกคนนึงเอาไว้เผื่อเลือกนะเผื่อเสียใจเผื่อเลิกลากับคนนั้นเราก็จะยังมีคนหนึ่งนะคะที่คอย standby รออยู่หรืออะไรก็แล้วแต่นะหรือบางทีมีการเลิกลากันปุ๊บพร้อมที่จะ move on กันรวดเร็วอะไรเงี้ยนี่แหละเขาเรียกว่าเป็นคนที่ขาดความรักไม่ได้นะคะ และอีกกรณีหนึ่งนะคะไม่พูดก็ไม่ได้น่าจะมีเรื่องของผู้ใหญ่นะคะที่อาจจะเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั่นแหละที่มีอิทธิพลหรือมาแทรกแซงนะคะระหว่างความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนนะก็ได้เช่นเดียวกันบางทีความรักมันน่าจะเป็นเรื่องของคนสองคนใช่ไหม ต่อมาเป็นไพ่หนึ่งเหรียญ มีความโชคดีในเรื่องของการเงินนะช่วงนี้บอกเลยชาวราศีกันมีความโชคดีนะคะหรืออาจจะได้รับทรัพย์สินเงินทองในรูปแบบของสิ่งของจากคนที่คุณรักนะคะในรูปแบบของอาจจะเป็นเงินเงินสักก้อนหนึ่งหรืออาจจะเป็นทองเพชรอะไรก็แล้วแต่ที่พูดมาเนี้ยเป็นของแท้แน่นอนนะคะถ้าเป็นไพ่ The High Priestess นั้นเป็นของปลอมแต่ถ้าไพ่หนึ่งเหรียญคือเป็นของแท้นะคะแล้วมีโอกาสว่าชาวราศีกันมีความโชคดีในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงด้วยนะคะแล้วมีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนนะคะบางคนได้รับเงินก้อนจากการลงทุนในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์หรือบางคนไปขายที่ดินได้นะคะก็ได้เงินมาก้อนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นต่อมาเป็นไพ่สอง เหรียญนะคะสำหรับไพ่ใบนี้ค่อนข้างที่จะหมุนเงินให้มันชนเดือนมากที่สุดอันนี้คือชาวราศีกันนะ พยายามหมุนเงินแค่นี้ก็เหนื่อยมากแล้วแต่ละเดือนนะเป็นอย่างนี้จริงๆนะคะในความรักความสัมพันธ์บางทีคุณอาจจะคบกับคนคนนี้บางทีก็อาจจะ เเลิกลากันไปแล้วรอบนึงแต่ก็กลับมาคบกันเหมือนเดิมนะเหมือนความรู้สึกแบบตัดบัวก็ยังเหลือใยอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ก็มีความรู้สึกแบบนี้เช่นเดียวกันนะคะแต่บางทีมันอาจจะมีเรื่องของผลประโยชน์หรือมีเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะยกตัวอย่างเช่นอาจจะมีลูกด้วยกันแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็มีการเลิกลากันก็ไม่สามารถที่จะเลิกขาดกันได้ก็แวะเวียนมาดูแลลูกในฐานะของพ่อแม่นะดูแลในค่าเทอมค่ากินค่าอยู่ของลูกอะไรก็ว่ากันไปนะคะ โอเคไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ